วันนี้เรา3คนมาที่ Sydney Olympic Park ครับผม มา Aquatic Centre เป็นสระว่ายน้ำของหลวงครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อตั๋วก่อนด้านใน ที่นี่ราคาถูกครับ แล้วก็ไม่ต้อง book อะไรมาก็มาซื้อตั๋วด้านในได้เลย มีที่จอดรถให้สะดวก ปิดดึกด้วย อันนี้บรรยากาศด้านในครับ จะมีพวกแบบชื่อของนักกีฬาโอลิมปิกของออสเตรเลีย ติดเต็มกำแพงเลย อันนี้เป็นเวลาทำการครับ วันจันทร์ถึงศุกร์5 โมงเช้าเลยตี 5เลยอะถึง2 ทุ่ม เสาร์อาทิตย์ก็เปิดครับ แล้วก็มาซื้อตั๋วที่นี่ก่อน ตอนนี้เราได้ตั๋วเข้ามาด้านในแล้วครับ อันนี้เป็นที่รัดข้อมือสำหรับเด็ก ราคา3คนครอบครัว 27 เหรียญครับ นี่เยอะมาก มีห้องต่างๆ เต็มไปหมด มีเครื่องกดน้ำ มีคาเฟ่อยู่ในนี้ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นสระน้ำโอลิมปิกที่ใช้แข่งโอลิมปิกเลยครับ นู่น มีที่นั่งดูด้วยอัฒจันทร์ ส่วนด้านนี้เป็นสระว่ายน้ำของเด็ก นู่นมีของเล่น มีสไลด์ แล้วก็มีแบบนู่นเป็นแบบสไลด์เล็กๆของเด็กเล็ก แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นสระเหมือนกันครับ แต่ว่าแบ่งครึ่งให้มันสั้น ถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์ weekend ก็จะมีร้านอาหารเปิดหมดเลยครับ อันนี้จะเหลือแค่คาเฟ่เล็กๆอย่างเดียว ที่นี่ราคาถูกค่าเข้าไม่แพงเลย เป็นของหลวงครับ นี่วันธรรมดาเรามาวันนี้เป็นวันศุกร์ปิด2 ทุ่ม คนก็ยังเยอะอยู่พอประมาณ ถ้าวันเสาร์นี่คนเต็มเลย อันนู้นก็จะเป็นพวกแบบฟิตเนส สมัครสมาชิกเป็นรายเดือนรายปีก็ได้ครับ ด้านนี้จะเป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าสำหรับแบบครอบครัวครับ เข้าไปได้ 3-4 คนเลย ก็มีล็อกเกอร์เก็บของ ถ้าห้องน้ำผู้ใหญ่ก็อยู่ด้านโน้นครับ แล้วก็มีที่อาบน้ำมีห้องพยาบาล มีทุกอย่างเลยที่นี่ใหญ่มาก เป็น public aquatic ที่ใหญ่ที่สุดในซิดนีย์แล้วครับ มีตู้ล็อกเกอร์ก็มาเช่าได้ เราเข้ามาด้านในแล้วครับ ลงไปแล้วครับเจ้าของช่อง โซนนี้จะเป็นโซนเด็กเดินถึง แล้วก็มีแบบเป็น water splash ก็อันไม่เล็กนะ ก็โอเคเลยครับ ด้านนู้นจะเป็นสระน้ำวนครับ นี่สระน้ำวน เป็นที่เล่นแล้วก็วนไปรอบๆนี่มาทะลุด้านนี้ ด้านนี้เป็นสปาครับ แต่ว่าเฉพาะของ member ถ้าของบุคคลทั่วไปจะอยู่ตรงนู้นเนี่ยคนเต็มเลยอ่ะ คนนั่งแช่น้ำเต็มเลยตรงนู้นอ่ะ แล้วก็มีนี่ด้วย มี steam room กับ sauna room ทีนี้ สี green แล้วสี green สี green สี green ไปเลยไปเลยไปเลย ลาไปก่อนที่ Sydney Olympic Park Aquatic Centre ครับ ยิ่งเย็นคนยิ่งเยอะเนาะ อันนี้คือแบบสระโอลิมปิก คนเยอะเลยสระเด็กก็เริ่มคนมา ตอนที่เราเข้ามาคนยังไม่เยอะเท่านี้อ่ะ นี่ ตอนนี้คนแบบหนาแน่นมาก ปิด2 ทุ่ม แล้วก็ถ้าใคร ไม่มีอุปกรณ์ก็มาซื้อที่นี่ได้ มี shop เล็กๆ นิดนึง มีแว่นตา มีอุปกรณ์ชุดว่ายน้ำขาย ด้านนอกก็จะมีที่จอดรถสะดวกมากครับ มี แล้วก็ จ่ายเงินตรงนี้ ค่าจอดรถจะโหดนิดนึง เมื่อเราจอดไป2 ชั่วโมง 21 เหรียญ แต่ว่าไปขอ voucher ได้ครับ ถ้ามาว่ายน้ำฟรี 4 ชั่วโมง ไปสแกนที่เครื่องแล้วก็ ลดราคาไปเลย 0 บาท
ทาดาแฟมิลี่
Tada Family Singing is show.
ใช่เหรอลูก
ทาดาแฟมิลี่
Tada Family.
เย้